golike ไปที่ชอบ
ครับตอนนี้ผมยืนอยู่กับรถรุ่นใหม่ล่าสุดในตลาดเมืองไทยนะครับจากค่าย BYD ครับนั่นก็คือตัว BYD Seal 5 DM-i Super Hybrid นะครับ1ถังครับวิ่งได้มากกว่า 1,200 กิโลครับเดี๋ยวเรามาดูโดยรวมๆดีกว่าว่า BYD Seal 5 คันนี้เป็นไงครับ เริ่มตั้งแต่ในส่วนของตัวภายนอกกันก่อนเลยดีกว่านะครับว่าภายนอกมีอะไรกันบ้างนะครับอันนี้เป็นตัว เริ่มต้นครับ standard ครับจะมีด้วยกัน2สีนะครับอย่างที่เคยบอกไปแล้วว่าจะมีด้วยกันถ้าเป็น standard ครับมีสีดำนะครับกับสีขาวนะครับแต่ตัวท็อปสุดนะครับจะเป็นตัวสีเทานะครับก็เราคงจะได้เห็นตัวเป็นๆกันหรือว่าสีจริงๆเนี่ยในวันที่8นะครับพร้อมราคาตอนนี้เรายังไม่รู้ราคานะว่าราคาเท่าไหร่แต่ของเขา สามารถที่วิ่ง1ถังได้เป็นพันโลครับเขามีเครื่องยนต์ครับมีแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ชาร์จไฟได้อีกนะครับมันทำให้คันนี้ วิ่งได้ไกลมากนะขึ้น มาดูโดยรวมด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันครับมีโลโก้พร้อมแถบเป็นแถบไฟนี้จริงๆเป็นแบบว่ากระจังหน้าแบบเชื่อมต่อกันเลยนะครับ มีส่วนของตัวที่เป็นตัว dot ออกแบบลายนะครับไฟหน้าเป็น LED ทั้งหมดนะครับก็มีความสวยงามระดับหนึ่งตรงนี้มีกล้องให้รอบคันนะครับมีเซ็นเซอร์มีเรดาร์อะไรให้ตรงนี้ครบคันนะครับก็ ด้านข้างนี้ก็จะเป็นตัวรีดอากาศนะครับรีดอากาศได้จริงด้วยเพราะว่า มันเป็นช่องระบายอากาศเข้าไปนะแล้วก็ในส่วนของตัวแม็กกับยางคันนี้ให้มาเต็มที่นะครับเป็นขนาด17 นิ้วนะครับ215 55 17นะครับของไส้หลุนนะครับ e-Lens Performance ด้วยนะครับก็ สำหรับรถไฮบริดนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็รถ EV ที่ให้ตัวยางมาแบบนี้นะครับ ดูลักษณะอันนี้เป็นตัวขึ้นรถนะครับเป็นแบบ keyless นะ ตัวกระจกมีแบบนี้ให้ตรงนี้เขาบอกว่าออกแบบใหม่นะครับให้มีความลู่ลมมากยิ่งขึ้นนะครับเส้นสายอะไรเงี้ยดูแล้วให้เหมือนมีความเขาเรียกว่าอะไรค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานเนี่ยต่ำลงนะ ไล่มาอันนี้ ผม ไม่สามารถเปิดหรือทำอะไรได้นะครับเพราะว่าเขาซีลมานะครับ ก็จะมีทั้งส่วนที่เป็นตัวไฟฟ้านะครับแต่ว่าไฟฟ้าของเขาเนี่ยชาร์จเป็น AC ได้อย่างเดียวนะครับไม่สามารถชาร์จเป็น DC ได้นะครับ ด้านหลังเช่นเดียวกันครับเป็นไฟแต่ว่าเป็นไฟเลี้ยวแบบ sequential นะครับก็คือจะเป็นเส้นๆรับตอนเปิดไฟเลี้ยวนะครับไฟเบรกนะไฟถอยอยู่ตรงนี้นะครับมีเซ็นเซอร์ให้รอบคันนะครับ นี่เลยมีกล้องให้ ด้านท้ายเขาบอกว่าสามารถใส่กระเป๋า 20 นิ้วได้ 6 ใบนะครับแล้วก็เบาะหลังเนี่ยสามารถพับได้ 60-40 แต่จากที่ดูภายในเนี่ยเน้นความลึกมากกว่าความกว้างนะครับเนี่ยตรงนี้จะเป็นค่อนข้างลึกมากกว่านะครับความกว้างก็จะติดตรงบริเวณตรงนี้ นะครับเพราะว่าจะมีตัวในส่วนของตัวซุ้มล้อด้วยแล้วก็ตัวที่เป็นตัวแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูเปิดดูดิ นี่นะครับแบตเตอรี่ไว้อยู่ตรงนี้แล้วก็เป็นป่ายางฉุกเฉินนะครับมีเสื้อ สะท้อนแสงไว้ให้ด้วยนะ เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูภายในกันหน่อยดีกว่า เนี่ยอย่างที่บอกเลย ผมว่าฝั่งนี้น่าจะเป็นตัวมันน่าจะชาร์จได้ทั้ง AC DC นะครับ มาดูของเครื่องยนต์นิดนึงครับเขาใช้คันนี้จริงๆแล้วเขาใช้คำว่า PHEV นั่นคือตัว Plug-in Hybrid นะครับ หรือว่าตัวเครื่องยนต์เนี่ยเขาเรียกว่า DM-i Super Hybrid นะครับ อันนี้เป็น Plug-in Hybrid นะครับ เป็น Dual Mode Intelligent นะครับ คือ บอกเลยว่า0ถึง100นี่ 7.5 วิเท่านั้นนะครับ แรงม้านะครับ รวมทั้งตัวมอเตอร์ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์เนี่ยมีประมาณนะครับ 218 แรงม้านะครับ ก็คือตัวส่วนของตัวเครื่องยนต์เนี่ยก็จะมีให้อยู่แล้วอยู่ที่ประมาณ 72 กิโลวัตต์นะครับ ตัวเครื่องยนต์เสียอยู่1,500เองนะครับ แล้วก็บวกกับตัวที่เป็นมอเตอร์เข้าไปอีกนะครับทำให้คันนี้มีแรงม้าโดยรวมนะครับอยู่ที่ประมาณ 218 นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่คันนี้นะครับมีขนาด 18.3 กิโลวัตต์นะครับ ก็อย่าลืมคันนี้มี V2L ด้วยนะให้ 2.2 กิโลวัตต์นะครับ ก็อย่างที่เขาบอกแล้วว่าคันนี้นะครับ ถ้าวิ่งไฟฟ้าอย่างเดียวล้วนๆเนี่ยวิ่งได้ 120 กิโลเมตรนะครับตามมาตรฐาน NEDC นะครับ แล้วก็ ระยะทางอย่างที่บอกตอนต้นแล้ว ระยะทางรวมสูงสุดนั่นก็คือตัว 1,200 แต่ว่าหน้าจอเราก็ขึ้นอยู่ 1,047 แล้วนะ เราไม่ได้เติมอะไรเลยนะครับ นี่คือตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับเข้ามาดูข้างในกันหน่อยดีกว่า เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เดินหน้าถอยหลังพวงมาลัยสามารถปรับสูงต่ำเข้าออกได้นะ แล้วก็มีที่เก็บเหรียญที่เก็บของนะครับ หน้าจอตรงนี้ก็ไม่ใหญ่มากครับแต่ว่าให้ข้อมูลชัดเจนนะครับประมาณ 8 นิ้ว อันนี้ 12 กว่า 12 นิ้วกว่า มี Apple CarPlay Android Auto ให้นะครับ มีช่องแอร์ตรงนี้ แล้วก็ที่วางแก้วเนี่ยค่อนข้างเล็กนะครับ แต่ว่าถ้าวางขวดเนี่ยได้สบายเลย แต่ถ้าบอลวางแก้วอะไรเงี้ย แก้วมันจะเกยกันอยู่นะครับ มีอันนี้โหมดเครื่องเสียงนะครับ มีโหมดขับขี่ที่เป็น EV นะครับ เป็น HEV นะครับ มีอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว traction control นะครับ มีไฟฉุกเฉิน เบรกมือไฟฟ้านะครับ auto hold อันนี้เป็นโหมดขับเคลื่อนนะครับ มีทั้งในส่วนของตัว Eco Sport แล้วก็ Individual นะครับ อันนี้โหมดเกียร์อยู่ตรงนี้นะครับ Start Stop อยู่ตรงนี้ มี auto อันนี้คือแอร์นะครับ แล้วก็เปิดปิดแอร์แล้วก็ไล่ฝ้านะครับ หน้าจอก็ เลื่อนง่ายนะครับ touch screen ง่ายๆเลยสบายๆนะครับ แต่ไม่สามารถแบบหมุนหมุนได้นะครับ มาส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ ก็มีฝั่งขวามือนะครับ จะคุมหน้าจอตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงหรือเพลงหรือเสียงอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะคุมในส่วนของตัวพวงมาลัยให้อยู่ในเลนนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็น cruise control นะครับ ป้องกันการชนด้านหน้าด้านหลัง ตรงนี้จะเป็นกล้องกดเข้าไปก็จะเป็นในส่วนของตัว กล้องที่ให้ดูรอบคัน 360 องศานะครับเขาก็จะบอกเลยว่า มีกล้องยังไงบ้างนะครับ นี่ให้ดูรถภายนอกภายในนะครับ สามารถแบบเป็น เขาเรียก500 520 องศานะครับ คือมองได้รอบคันเลย นะครับ ก็โดยรวมอยู่ประมาณนี้มีม่านแต่ว่าไม่มีไฟให้นะครับ ทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งเลย จะมีไฟเฉพาะตรงนี้นะครับ แล้วก็มีไฟเก๋งตรงกลาง กระจกไม่ตัดแสงสะท้อน auto นะครับ เป็นแบบมือ นะแบบมือธรรมดาอย่างนี้แอร์แบ็กมีให้รอบคัน 6 ลูกด้วยกันนะครับเบาะเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตเลยทีเดียว นะนี่เราให้ดูแบบเร็วๆเลยแล้วก็ตัว เนี่ยสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ให้ดูในส่วนของเก๊ะไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็จะมี feel อยู่ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราให้ดูโดยรวมๆนะนี่ ก็ถือว่า มีที่เก็บแว่นให้ด้วย นะครับใหญ่เลยมาลองขับกันครับวันนี้ผมอยู่กับ BYD Seal 5 DM-i Super Hybrid นะครับ เขาเคลมไว้เลยครับว่าของเขานี่ถือว่าดีสุดในตลาดนะครับแล้วก็ หลายๆอย่างเนี่ยเขาดีกว่าเจ้าตลาดเขาดีกว่าหลายๆแบรนด์นะครับเขาถือว่า เป็นเขาเรียกว่าอะไร first in class หรือว่าเขาอยากจะเป็น BYD อ่ะ จะเป็นโนหนึ่งในประเทศไทยให้ได้
อืม
อยู่ประมาณนั้นนะครับก็ BYD Seal 5 DM-i Super Hybrid ก็คือรถที่มีทั้งตัว เครื่องยนต์ แบตเตอรี่น้ำมันนะ ช่วยๆกัน
เรียกว่ามันเป็นยังไงระบบอะไรอะ
ระบบ
จริงๆแล้วเรียกว่าไฮบริดไหม
ก็คือแต่จริงๆมันมีที่ชาร์จไฟด้วยไง
ว่า
มันก็เขาเลยก็เรียกว่าเป็น
อ๋อเป็น plug-in ด้วย
super hybrid ก็คือเป็นทั้งไฮบริดแล้วก็มีชาร์จไฟได้ ซึ่งชาร์จไฟได้ก็ใช้ได้เฉพาะตัว AC เท่านั้นนะครับแล้วก็มี V2L ด้วยหมายความว่าจ่ายไฟออกไปข้างนอกได้แล้วก็เติมน้ำมันได้นะครับ
อืม
ก็ได้ ต่ำสุดน่าจะประมาณ E10
อืม
นะ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ อยากลองดูซิว่าวันนี้ทั้งวันเนี่ยเราขับรถทั้งวันเนี่ยประมาณสักดูซิ
โอ้ยวันนี้เขาให้ test ทั้งหมดอ่ะ200กว่าโลเลยนะ
200 กว่ากิโลเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าขับ
ก็คือ
อ้อมไปอ้อมมาแล้วก็ดูอัตราการประหยัดสิ้นเปลืองอะไรเงี้ยหลายๆอย่างแล้วก็เหมือนกับว่าขับในรถติดเป็นยังไงแล้วก็ขับข้างนอกเมืองเป็นยังไงแล้วก็ให้ได้ลองนั่งหลายๆตำแหน่งอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
เออจะได้รู้ว่ารถมันกว้างแล้วก็สบายยังไง
เราก็เลยมาลองดูนะมันไม่ใช่ทั้งวันหรอกแต่ก็คือวันนี้จะลองดูว่า มันจะประหยัดขนาดไหน นะ ขับแบบการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
จริงอ่ะ
ขับแบบใช้งานจริงนะครับว่า
ไม่ต้องมานั่งปั้นตัวเลขอะไรเงี้ย
นะจริงๆเขามีหลายโหมดการขับขี่นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวที่มันเป็นตัวสปอร์ต
อืม
eco นะครับแล้วก็สามารถปรับแต่งได้ด้วยตัวเองนะครับ
อืม
ก็ปรับแต่งได้แล้วก็ใช้เป็นตัวตอนนี้เราใช้ตัว EV อยู่นะ เราใช้แบบ EV โหมดเลยนะว่า ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเวลาต้องใช้จริงๆแล้วขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ feel ขับตอนนี้เป็นใช้ EV ผมใช้ EV โหมดอย่างเดียวเลยนะตั้งแต่ออกมานะครับ ตอนนี้ โอ้แค่นี้หน้าจอมันก็บอกว่า มีแบตเตอรี่อยู่ 91% นะครับ แล้วก็สามารถวิ่งได้ 1,047
โอ้เยอะมาก
เดี๋ยวนะแล้ว เฮ้ย อันนี้คือใหม่มากนะ 14 โล เห็น
รถใหม่มาก
ใหม่จัด ยังไม่ได้เหมือนแบบเอามาจากท่าเรือแล้วก็ผมมาลองขับเลยอะ14 โลก็คือ จากเมื่อกี้ ตรงศูนย์
BYD
BYD ตรงศรีนครินทร์นะครับ มาตรงนี้นะครับ แล้วก็ประมาณเนี่ยประมาณ 4 โลเขาน่าจะ เขาเรียกว่าอะไรเคลื่อนไปเคลื่อนมาเลื่อนไลน์ประมาณ 10 โลตอนนี้ 14 โลนะครับ โอ้ อันนี้คือ first impression แรกนะครับ รถยังใหม่มากแล้วก็แบตเตอรี่นี่ตอนนี้เหลือ 91% นะครับ แล้วก็วิ่งเนี่ยผมตกใจกับตัวนี้มากเลย 1 ถังวิ่งได้1,000 กว่าโล อันนี้ยังติดๆนะ ยังไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ cruise เต็มที่เหมือนเขาว่ารถมันไม่ได้ออกตัวบ่อย แล้วก็วิ่งยาวๆเนี่ยเดี๋ยวลองดูว่ามันจะเพิ่มหน้าจอสักขนาดไหน นะ ภายในกว้างขวางครับ จอใหญ่มาก 12 นิ้วกว่า ตรงนี้ 8 นิ้วนะครับ ใช้งาน ทุกอย่างยังมีความเป็นกดปุ่มอยู่นะ หน้าจอก็ยังใช้งานอะไรได้ดีอยู่นะครับ ที่ติด เนี่ยวางแก้วดูดิ อันนี้แก้วไม่ใหญ่นะ แก้วเล็กนะ ดูดิ
เบียดกันเลย
เนี่ยเบียดอย่างนี้เลย แล้วก็ที่วางไม่ว่าจะเป็นวางขวดวางอะไรเนี่ย เนี่ยค่อนข้าง อันนี้ขวดเล็กนะยังรู้สึกว่า
อ๋อขวดไซส์เล็ก
ขวดไซส์เล็กมันไม่ได้หยิบ
มันน่าจะต้องยาวกว่านี้เนาะ
จับสะดวก เนี่ยมันยังมีความ นะครับ มีตรงนี้มีที่ใส่ของให้นะ เอาดูคร่าวๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูภายนอกภายในกันอีกทีนะครับ มีแอร์ให้ ตรงนี้เป็นเครื่องเสียงเฮ้ feel เหมือนรถยุโรปเลย เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับโหมดเหมือนเนี่ยโหมดการขับขี่ตรงนี้
โอ้โห ปุ่มสตาร์ทสวยนะ
มีปุ่มสตาร์ท
มันเป็นเหมือนอะไรนะเป็นคริสตัลเหรอ
นะครับ ใช่นะครับมี HEV ก็คือตัวไฮบริด นะนี่โหมดไฮบริดนะครับนี่โหมด EV ผมใช้โหมด EV อยู่ นะครับ แล้วก็มีแอร์ auto เปิดปิดแอร์นะครับ ไล่ฝ้านี่โหมดอยู่ตรงนี้ นะ หน้าจอก็มี Cruise Control ให้นะครับ เป็นแบบ Adaptive ให้นะครับ มี ป้องกัน การชนด้านข้าง ด้านหน้าด้านหลังป้องกันการชนด้านข้างไม่มีหรือไม่มีการชนด้านหน้าแต่ที่สำคัญมีป้องกันการชนด้านหลังอีกนะก็ถือว่าโอเคอยู่โหมด EV อ่ะมันจี๊ดอยู่แล้วนะครับ กดก็มากดก็แบบว่าวีดวาร์ดอยู่นะครับนี่ฟิวเลย นะครับ
เหมือนรถไฟฟ้าเลยอะคนนั่งข้างหลังแบบ
ใช่ไหม
หลังติดเบาะตลอดเวลา
ก็คือมันโหมด EV อ่ะ นะครับ แล้วก็ประหยัดนะ มี blind spot ให้นะครับ ระบบ safety เขาก็ให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ซับตัวถังให้รู้สึกว่าภายในรถเนี่ยเงียบ มากขึ้นกว่ารถระดับเดียวกันและมากกว่ารถระดับมากกว่านี้หลายๆรุ่นนะครับ
เบาะนี้แบบทรงสปอร์ตมากเลยอะเบาะนั่งอะ
ใช่เบาะนี่สปอร์ตเบาะหนังนะเป็นหนังรูด้วยนะครับแต่ว่าไม่มีเป่าลมมาให้นะครับก็ วัสดุโดยรวมนะตอนนี้ผมบอกก่อนนะว่ารถมันใหม่มากนะแล้วเราก็
เพิ่งจะได้เพิ่งเห็นจากรูปปุ๊บก็มาได้มาขับเลย
เพิ่งจะได้ ใช่แล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาถามว่าโหแล้วนี้ระยะยาวมันจะเป็นยังไงการจับวัสดุปุ่มอันนี้ผมยัง
อันนี้คือ first impression เลยอะ
ผมบอกเลยผมยังไม่ได้สัมผัสนานขนาดนั้นนะครับเอาแค่ว่าเนี่ยตอนนี้รถมันเพิ่งวิ่งมาได้เพิ่ง10 กว่าโลอ่ะ นะ เนี่ย โอ้โห เก็บเสียงดียอมรับแต่ว่าช่วงล่างมันอาจจะไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรนุ่มหรืออะไรมากนะมันยังมีความตึงตังตึงตังอยู่นะครับ อันนี้คือเป็นสเปคเขาบอกว่าเป็นสเปคจากโรงงานทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นตัวลมยางหรือว่าอะไรนะถ้าสเปคจากโรงงานมาขนาดนี้ผมถือว่า ความเร็วต่ำอ่ะค่อนข้างกระด้างนะครับด้วยอาจจะยางแข็งไปหรือเปล่าหรือว่า ถนนเส้นนี้มันตึงตังอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ตึงตังนะมันก็เรียบอยู่นะ ไปสบายๆนะครับวัสดุบุเฮ้ยด้านหลังนี้หลังคาก็เป็นเหมือนผ้านุ่มๆดีนะ
แต่ว่าเวลากดขึ้นไปอะ
เป็นไง
มันเหมือนมันยุบลงไป มันยุบลงไปแบบ
อ๋อเป็นฟองน้ำเหรอ
มากกว่าน้ำหนักอะเออ
อ๋อ นะ แบบนุ่มๆสบายๆนะ
ข้างหลังมีแอร์ด้วยนะ
อ๋อข้างหลังมีแอร์
ข้างหลังมีแอร์มีที่ชาร์จ
ก็ถือว่าดีอยู่
ทั้งแบบว่า USB Type C Type A แล้วก็มีช่องวาง
อ่า
มือถือลึกอยู่พอสมควร
อ่า อืม
แล้วก็ช่องใส่เอกสารนะเมื่อกี้ลองดูนี่ลึกมากลึกอยู่ลึกอยู่
วีดเลย วีดจัด แล้วก็สามารถตั้งค่ารีเจนอะไรได้แบบดี
อืม
นี่
หลักๆขับแล้วเป็นไงอะ
มันก็ อันนี้ความเร็วเพิ่มขึ้นมาเป็น80นะก็รู้สึกว่าจะ เหมือนว่าช่วงล่างค่อนข้างเอาอย่างว่าแหละ มันรถยังใหม่อ่ะช่วงล่างมันยังไม่ได้รับการนวดหรือว่าได้รับการใช้งานสปริงโช้คอะไรเนี่ย มันยังกระด้างอยู่นะครับ ก็ ถ้าใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยคิดว่าน่าจะลงตัวมากกว่านี้นะครับอันนี้ด้วย อย่างที่บอกแล้วรถมันใหม่นะครับแล้วเขาจอดจากตั้งแต่ ที่อะไรลานจอดรถหรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช้งานนะครับตอนนี้เราก็เอามานวดดูก่อนแต่คิดว่าน่าจะนุ่มนุ่มอยู่แหละเพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่เราฟังบรีฟนะบอกว่าช่วงล่างก็มีการ ปรับนะครับให้มันค่อนข้างแบบ smooth นุ่มหน่อย นะ อันนี้เพื่อนเราเต็มเลย นี่ด้านท้ายนะครับ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวที่เป็น dot matrix อย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็น sequential
ไฟยาวๆใช่ไหม
นะ นี่ด้านท้ายก็ ท่อเสียอยู่ด้านซ้ายนะ
สวยอะ
ประมาณนั้น นี่กำลังเข้าทางด่วน เลี้ยวฟ้าวอยู่ อัตราเร่งถือว่าอย่างที่บอกครับ อัตราเร่งใช้ได้นะครับ ตามสไตล์รถ EV อยู่แล้ว นะ นี่เพื่อนเรามาเยอะแยะมากมาย และที่สำคัญนะครับ เรามองจากด้านข้างตรงนี้ไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวขอบประตูนะครับ หรือแม้แต่เสาที่ปิดประตูอะไรเงี้ย มีความบางมากนะครับ เขาบอกว่า เขาเพื่อรีดอากาศให้มันแบบดีขึ้นอ่ะทำทุกอย่างให้มันลู่ลมมากที่สุดนะครับ มีแค่กระจกที่ยังดูเป็นก็ยังเป็นก้านใหญ่อยู่นะครับ แต่เขาบอกว่าก็โอเคแล้วแหละ เขาปรับมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ ฝาถังน้ำมัน โดนปิดไว้นะครับ
เพราะอะไร
เพราะว่าเขาจะแข่งประหยัดน้ำมัน นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบว่าไฟหน้าเป็น LED นะครับ มีความ ดูรถตัวดูรถอะยาวประมาณ4 เมตร 7นะครับ
ยาวจัด
แต่ว่ามันไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้กว้างมาก นะครับ เพราะฉะนั้นเขาเหมือนว่าจะเน้นความกว้างด้านอย่างเงี้ยเหมือนว่า ความกว้างหัวเข่า
ความกว้างหัวเข่า
นะครับความกว้าง legroom นะครับ knee room อะไรเงี้ย แต่ว่าทางด้านข้างอะไรเงี้ยมันไม่ได้ขยายออกมากนักนะครับด้านหลังไม่แน่ใจว่า นอกจากมีที่วางแก้วตรงกลางเนี่ย ที่พักแขนมีเปล่า
เดี๋ยว เปิดดูให้อ๋อ
เดี๋ยวลองดู
belt อ่ะมันต้องคาด belt ทุกตำแหน่งไงข้างหลัง
อ๋อ
เดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวเปิดให้ดู
อ่าฮะ แล้วก็มีที่วาง
ที่เท้าแขน แวบมีช่องวางแก้วได้สองอัน
เอาถ้ากับว่าข้างหลังมีที่วางแก้ว3ใบเลยเหรอ
ตรงกลางสองช่อง แล้วก็มีแค่ด้านข้างประตู
อ่า อ่า
ซ้ายกับขวาถ้าก็วางได้ทั้งหมด1
อืม
2 3 4 4ตำแหน่ง
อ่า
สี่ตำแหน่ง
อืม ก็ถือว่าก็ด้านหลังก็เยอะอยู่
มี ISOFIX สองตำแหน่ง
ISOFIX ก็มี2 ตำแหน่ง
ซ้ายขวา
อืม
แล้วก็เขาบอกว่าเบาะปรับได้60 40โอ้ยเปิดได้เลยเนี่ย
โอ้ ก็ถือว่า
หยิบของได้
ในเรื่องของอรรถประโยชน์ผมก็ว่าโอเคนะ แต่เพียงแต่ว่าที่วางแก้วด้านหน้ามันอาจจะเล็กไปหน่อย หรือว่าที่ ส่วนใหญ่เขาอยากให้วางเป็นแบบว่า แก้วพกพาแบบของตัวเองมั้ง
อืม
ไม่ใหญ่มากอะไรเงี้ยมันก็จะพอดีหน่อยเพราะนี่
ข้างหลังเขียนกัน
วางแก้วแล้วก็ค่อนข้างจะติด
อืม
มันยังไม่ได้เดี๋ยวลองดูทางยาวๆดีกว่า อันนี้มันรถติดๆอะเราก็รู้อยู่แล้วว่า
นี่ถ้าเกิดว่าสูงประมาณ160อ่ะ
เป็นไงด้านหลัง
นั่งแบบว่าไม่ต้องปรับนะพูดถึงว่าคอตรงช่วงคออ่ะล็อกคอแบบพอดีเลยอ่ะ
พอดี เขาบอกว่าด้านหลังนะเขาวิจัยมาแล้วว่าต้องให้เอนประมาณ27องศาเป็น
แล้วก็ เออนั่งสบาย
เหรอ
มันรับกับหลังพอดี
อ๋ออันนี้ก็โอเคนะตามที่เขา
แล้วก็เหมือนอะไรรู้ป่ะเบาะข้างหลังอ่ะ
อ่า อ่า
มันสูงขึ้นมาหน่อยใช่ไหม
อ่า
มันก็เหมือนกับว่าเรานั่งแล้วมันไม่ติดขอบหน้าต่างอ่ะเวลามองมันโปร่งไงเหมือนแบบนั่งดูวิวชิลๆอะไรเงี้ยได้
อ๋อ อ่าฮะ เออ ครับเมื่อกี้เราลอง นวดช่วงล่างมานะครับแล้วก็ ลองใช้ความเร็วระดับหนึ่งนะ ก็ถือว่า ช่วงล่างนะครับอย่างที่ตอนบอกตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่ามันวิ่งมาได้แค่ประมาณ10กว่าโลอะไรเงี้ย ช่วงล่างยังไม่ได้นวดมามากนะครับอันนี้ก็ได้นวดมาระดับหนึ่งแล้วอันนี้ก็วิ่งมาประมาณเกือบ100โลแล้วนะครับช่วงล่าง เส้นผมวิ่งเส้นพระราม2มานะ ก็ถือว่า นุ่มหนึบอยู่นะมันยังมีอาการรถไฟฟ้าอยู่บ้างก็คือเหมือนเด้งเวลาตอนเราลงคอสะพานหรือขึ้นสะพานอะไรเงี้ยมันยังมี ดึงอยู่บ้างนิดเล็กน้อยนะครับยังพอสัมผัสอาการ ช่วงล่างได้บ้างนะครับแต่ว่าก็ถือว่า ดีกว่าใน segment เดียวกันเยอะเหมือนกันนะครับเพราะแสดงว่าเขาเซ็ตช่วงล่างมาค่อนข้างดีนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เขาอย่างบอกไว้แล้วว่าแบตเตอรี่เป็นแบบบางอ่ะนะครับมันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรทำให้พื้นที่การจัดการบริเวณช่วงล่างเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เขาบอกว่าเขาอยู่มานานแล้ว เขาก็ต้องมีการปรับปรุงให้ เข้ากับถนนเมืองไทยมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่ารถมันถนนไม่ได้เรียบเหมือนที่จีนนะครับ ดังนั้นก็ถือว่า ปรับปรุงมา ฟังเสียงลูกค้าชาวไทยมากขึ้นนะมันเลยทำให้ช่วงล่างมีการ firm มากขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าอาจจะแบบว่า ก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ถือว่าดีแล้วนะมันก็นุ่มหนึบพอสมควรนะครับ แล้วก็ในส่วนของเมื่อกี้วิ่งมา ระดับนึงเนี่ยลองความเร็วนะเฮ้ยมันมาไวเหมือนกันนะแต่ว่ายังอยู่ในโหมด EV นะครับยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นเขาเรียกว่าอะไรโหมด ไฮบริดนะครับยังอยู่ในโหมด EV อยู่นะครับ
อันนี้เป็นอะไรนะเครื่องยนต์1,500ใช่ไหม
ใช่เครื่องยนต์ 1,500 แล้วก็เป็น Plug-in Hybrid ด้วย
เครื่องยนต์เบนซินของเสี่ยวหยุน
เสี่ยวหยุนนะครับไม่ใช่เสี่ยวหยูนะเสี่ยวหยูนี่มันต้องไอ้นี่แหละ
เสี่ยวหยุน
ส่งด่วน
รองรับน้ำมันถึง E20 แล้วนะไม่ใช่ E10
อ๋อ โอเคขอแก้ข้อความตอนแรกนะตอนแรกบอกว่าประมาณสัก E10 นะอันนี้เป็น E20 ด้วย
อืม
นะแล้วก็แต่ว่าก็โดน จริงๆเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าเป็นที่จีนนะจะวิ่งได้ไกลกว่านี้เยอะนะครับ แต่เพียงแต่ว่าที่เนี่ยเมืองไทยนะครับถูก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสเปคเขาต้องประมาณ45คือไซส์รถนะครับ
น้ำมันก็คือ45 ลิตรอืม
45 ลิตร มันก็คือตามกฎหมายของเขาแล้วว่ารถไซส์ประมาณขนาดนี้ต้องถังน้ำมันไม่เกินเท่านี้ นะ
เขาบอกว่าไฟฟ้าล้วนจะวิ่งได้120โลเลยใช่ป่ะ
ความเร็วนะก่อนที่จะตัด
อ๋อ
ใช่ไหม
ระยะทางสูงสุด120กิโลเมตร ก็คือวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนนะ
อ๋อต่อการชาร์จหนึ่งครั้งอ๋อโอเคเข้าใจละก็คือแบตเตอรี่ที่เขา แบตเตอรี่ของเขาอะโหมด EV ของเขาอะวิ่งได้ 120 กิโลเมตร
อืม ใช่
นะ
ตามมาตรฐาน NCDC แต่ว่าโดยรวมแล้วคันนี้ขับได้ไกลกว่า1,000กิโลเมตรแน่นอน
แน่นอนเพราะตอนนี้ดูจากหน้าจอตั้งแต่สตาร์ทมาเนี่ย
เขาบอก
1,047 เนี่ย ก็ยัง 1,047 โอ้โหนี่เพื่อนเยอะมากเลย นะ
โอ้โหขาวจั๊วเออแล้วรถอ่ะมันจะมีขายทั้งหมดสองรุ่น ถูกไหม
มีทั้งหมด2รุ่นนะครับ3สี
สามสี ก็คือตัว
สีขาวสีดำคือตัว standard
standard เออ แล้วก็สีเทาเป็นตัวท็อป
สีเทาจะเป็นตัวท็อปก็คือเขาเรียกว่าตัว Prestige หรือว่าพรีเมียมนี่แหละผมจำชื่อ
ชื่อของเขา
ชัวร์ไม่ได้นะแต่ว่าก็มีแค่2รุ่น
ก็คือสังเกตได้จากอันนี้
นะครับ มันก็จะเพิ่มในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอุปกรณ์ฟังก์ชันงานอะไรต่างๆนะครับ ภายในแล้วก็พวกระบบ
แต่ว่าทั้งสามสีเนี่ยภายในก็จะเป็นสีเนี่ยหมดเลยใช่ไหม
เป็นสีดำ
สีดำแล้วก็ตัดสีเทาที่เขาบอก
ใช่นะครับ แล้วก็ โดยรวมนะว่าก็ขับสนุกดีนะ มันเป็น EV ด้วยมั้งตอนนี้มันเราอยู่ในโหมด EV นะ เราวีดวีดเลยเนี่ยตอนนี้พระราม2เนี่ยช่วงนี้มารถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็เราก็ ขอเลื้อยไปเลื้อยมาแล้วกันนะครับจะได้ดูช่วงล่างนิดนึงช่วงล่างก็ทำมาให้ก็โอเคอยู่นะ ด้านหลังอย่างที่บอกไปแล้วคือเบาะพับได้ 60-40 นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของคนที่ตัวเล็กหน่อยประมาณ160นะครับก็จะนั่งอยู่ประมาณนี้คนนั่งหลังก็จะเหลือกว้างหน่อยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว นีรูมนะครับก็คือหัวเข่าก็ประมาณคืบเลยนะ เขาบอกว่าคันนี้ยาวนะครับประมาณ 4.7 เมตรนะครับก็ถือว่ายาวอยู่นะเฮดรูมนี่กว้าง เบาะเขาเอนอ๋อเบาะก็นั่งสบายดีเพราะว่าเขาบอกวิจัยมาแล้วว่า เบาะถ้าเอนอยู่ประมาณ 27 องศานะครับจะทำให้เบาะนั่งหลังเนี่ยนั่งสบายขึ้นมีที่เท้าแขนให้มีแอร์ให้ก็ยังดีนะเพราะว่า อากาศบ้านเราเนี่ยค่อนข้างร้อนนะครับ มีแอร์ตอนหลังก็ดีนะครับมีที่ชาร์จไฟทั้ง USB A USB C นะครับที่ใส่ของตรงนี้ผมคิดว่าอนาคตน่าจะมีไว้ใส่อะไรมากกว่านะครับ แต่ก็ไม่มีมาให้นะครับก็จะมีที่เท้าแขนตรงนี้ที่วางแก้วได้นะครับอ้าวโอเคก็ไม่ตกไปนะมันก็วางแขนพอดีมี belt ให้แต่ถ้า belt เนี่ย ถ้าไม่มีคนนั่งไม่เป็นไรแต่ถ้ามีคนนั่งส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับต้องคาดทิ้งไว้อย่างนี้เลยเพราะไม่งั้นเขาจะเตือน belt 3จุด นะครับ มีที่เก็บของมีที่อะไรอย่างที่บอกแล้วว่ามันเนี่ยเน้นระยะยาวเพราะว่า ใส่ถุงกอล์ฟอะไรได้นะครับใส่ กระเป๋าเดินทาง 20 นิ้วได้ 6 ใบนะ โอเคนะ โดยรวม ประหยัดนะครับ บอกกันเลยว่าเรายังไม่ได้ เป็นเจ้าของเรืออย่างนี้นะ เดี๋ยวหาอุ้ยไม่รู้เลยว่าไม่มีปัญหา อันนี้เรายังไม่รู้เพราะว่าตอนที่เราลองมาลองเนี่ยมันยังไม่มีปัญหาอะไร เท่าที่เห็นตอนนี้ก็คือ รถขับสนุกนะครับ มีความแรงมีความประหยัดนะครับ ภายในกว้าง นั่งสบายนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูอีกทีว่าเป็นยังไงนะครับ ว่าวันที่ 8 เขาจะประกาศราคาเท่าไหร่ มีโปรโมชั่นหลัก ๆ อะไรยังไงบ้าง มีโปรโมชั่นยังไงก็ติดตามช่องเอาไว้กันเดี๋ยวเรามาบอกไว้นะครับแล้วก็อย่าลืม นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโซเชียลต่างๆ ที่เป็นช่องเราหรือว่าเป็นเห็นหน้าตาผมอย่างนี้นะก็ตามไปกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ วันนี้ก็ต้อง ขอบคุณทาง BYD นะครับ ที่ให้เรามาลองเจ้า BYD Seal 5 DM-i Super Hybrid 1 ถังวิ่งได้ 1,200 กิโลนะครับ
โกไลค์ไปที่ชอบ